อรัญญาหรือชื่อเล่นว่าออน หญิงสาววัย 28 ปี เจ้าของร้านขายเครื่องสำอาง ร้านขายเครื่องสำอางของเธอชื่อว่า ร้านความงามไร้ขีดจำกัด ที่โด่งดังในกรุงเทพ ที่เริ่มเสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลา แม้จะพยายามอย่างมากแต่ยอดขายกลับไม่ดีขึ้นอรัญญาเริ่มรู้สึกท้อแท้ใจ กับธุรกิจที่ทำมาเป็นเวลา 5 ปี แม้จะพยายามอย่างสุดความสามารถ ทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และการจัดโปรโมชั่น แต่ยอดขายกลับลดลงเรื่อยๆ ลูกค้าประจำหลายคนเริ่มหายไป และจำนวนลูกค้าใหม่ที่เข้ามาก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดวันหนึ่งอรัญญากำลังจะออกไปซื้อของ แต่เธอยังไม่ทันออกจากร้าน เธอก็ได้พบกับนันทนา นันทนาหรือนัท เธอเป็นเพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวย ที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ ได้แวะมาเยี่ยมอรัญญาที่ร้าน ทั้งสองได้พูดคุยกันเรื่องธุรกิจ และชีวิตส่วนตัวนัทเห็นอรัญญาอยู่ในสภาพท้อแท้ใจ จึงแนะนำว่าออนลองไปเสริมจมูกกับหมอชลิตดูสิ หมอชลิตเก่งมากและเขามีความสามารถพิเศษในการเสริมโหงวเฮ้งด้วย อรัญญารู้สึกว่าตนเองไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จึงตัดสินใจไปหาหมอชลิต ตามคำแนะนำของนัทหมอชลิตเป็นศัลยแพทย์เสริมความงามที่มีชื่อเสียง และเคยทำงานกับคนดังหลายคน เมื่ออรัญญาไปพบหมอชลิต เธอได้เล่าเรื่องราวและความท้อแท้ในธุรกิจให้หมอฟัง หมอชลิตฟังเรื่องราวของอรัญญาอย่างตั้งใจ และแนะนำว่าการเสริมจมูกไม่เพียงเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเสริมโหงวเฮ้งและพลังบวกให้ชีวิต อรัญญาเธอมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาล หลังจากที่ได้ฟังคำแนะนำของหมอชลิต อรัญญารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เธอตัดสินใจที่จะทำการผ่าตัดเสริมจมูกกับหมอชลิต การผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่น และสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ อรัญญาใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายหลังการผ่าตัดอยู่ที่บ้านหลายวัน ในช่วงเวลานี้เธอเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่ดูดีขึ้น แต่เธอยังรู้สึกถึงพลังบวก และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย เธอเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิต และการทำธุรกิจ เมื่ออรัญญากลับมาทำงานที่ร้านขายเครื่องสำอางของเธอ ทุกคนในร้านรวมถึงลูกค้าประจำต่างตื่นเต้น และประหลาดใจในความเปลี่ยนแปลงของอรัญญา เธอดูสวยและมีเสน่ห์มากขึ้น ความมั่นใจในตัวเองของอรัญญาไม่เพียงส่งผลดีต่อเธอเอง แต่ยังส่งผลต่อบรรยากาศในร้านอีกด้วย ลูกค้าหลายคนที่เคยหายไปกลับมาเยี่ยมเยียนร้านอีกครั้ง และลูกค้าใหม่ๆก็เริ่มเข้ามามากขึ้น ยอดขายเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อรัญญาเริ่มมีความหวังและมีกำลังใจในการทำธุรกิจมากขึ้น เธอเริ่มคิดค้นโปรโมชั่น และกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า วันหนึ่งอรัญญาได้รับโทรศัพท์จากลูกค้ารายใหญ่ ที่ต้องการสั่งซื้อเครื่องสำอางจำนวนมาก ลูกค้ารายนี้เป็นเจ้าของโรงแรมชื่อดังในกรุงเทพ และต้องการสั่งซื้อสินค้า เพื่อใช้ในบริการสปาและความงามในโรงแรม การทำธุรกิจกับลูกค้ารายใหญ่นี้ทำให้อรัญญารู้สึกดีใจ และมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากความสำเร็จในธุรกิจ อรัญญายังรู้สึกว่าชีวิตส่วนตัวของเธอดีขึ้นด้วย เธอได้รับคำชมจากคนรอบข้างมากมาย ทั้งเพื่อนฝูงและครอบครัว เธอเริ่มมีความสุขและความพอใจในชีวิตมากขึ้น ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทำให้อรัญญากล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆและเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มากขึ้น ในช่วงนี้อรัญญาได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าความงามที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ งานนี้เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงสินค้า และขยายธุรกิจของเธอ อรัญญาตื่นเต้นและตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด เธอเตรียมการอย่างละเอียดและใส่ใจในทุกขั้นตอน เมื่อถึงวันงานอรัญญาและทีมงานของเธอทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างบูธที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้า ผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจอย่างมาก บูธของอรัญญาได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานมากมาย ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเธอยังได้รับข้อเสนอการร่วมงานจากหลายบริษัทที่สนใจในสินค้า และบริการของเธอ อรัญญาเริ่มเชื่อมั่นว่าการเสริมจมูกไม่เพียงเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังเสริมโหงวเฮ้งและพลังบวกในชีวิตของเธอ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งในธุรกิจ และชีวิตส่วนตัวทำให้อรัญญารู้สึกขอบคุณหมอชลิต และความเชื่อมั่นในพลังบวกที่เปลี่ยนชีวิตเธอ อรัญญายังคงมุ่งมั่นในการทำธุรกิจ และพัฒนาตนเองต่อไป เธอมีความหวังและความฝันที่ต้องการให้เป็นจริง และเธอเชื่อว่าด้วยพลังบวกและความมั่นใจในตัวเอง เธอจะสามารถทำให้ทุกความฝันเป็นจริงได้ วันหนึ่งพอลูกค้าประจำที่เคยมาใช้บริการบ่อยๆ และหายไปสักพักหนึ่ง กลับมาที่ร้านอีกครั้งเมื่อเธอได้เห็นอรัญญาในรูปลักษณ์ใหม่ พรตกใจและประทับใจในความเปลี่ยนแปลงนี้ พรไม่สามารถเก็บความสงสัยไว้ได้ และถามอรัญญาว่าทำไมเธอถึงดูเปลี่ยนไปมากขนาดนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อรัญญายิ้มและเล่าเรื่องการเสริมจมูกกับหมอชลิตให้พรฟัง ฉันได้เสริมจมูกเพื่อเสริมโหงวเฮ้งและพลังบวกในชีวิต มันไม่เพียงแค่ทำให้ฉันดูดีขึ้นแต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิต และธุรกิจของฉันอย่างมากมาย ยอดขายของร้านก็ดีขึ้นมากหลังจากการผ่าตัด พรสนใจในเรื่องการเสริมจมูกและผลที่ตามมา เธอขอคำแนะนำจากอรัญญาเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ฉันเองก็สนใจอยากลองเสริมจมูกบ้าง เธอมีคำแนะนำอะไรบ้าง สำหรับคนที่สนใจ อรัญญาให้คำแนะนำอย่างเต็มใจ ถ้าเธอตัดสินใจที่จะทำจริงๆ ฉันแนะนำให้ไปพบหมอชลิตเขาไม่เพียงแค่เก่งในเรื่องการเสริมจมูก แต่ยังมีความสามารถในการเสริมโหงวเฮ้ง และพลังบวกอีกด้วย แต่ที่สำคัญคือเธอต้องมีความมั่นใจและเชื่อในตัวเองด้วย อรัญญาไม่ได้เพียงแค่แนะนำพรเท่านั้น แต่ยังแนะนำลูกค้าคนอื่นๆ ที่สนใจในการเสริมจมูก และการเสริมโหงวเฮ้งให้กับหมอชลิต การที่ลูกค้าได้รับผลลัพธ์ที่ดี จากการเสริมจมูกทำให้ชื่อเสียงของหมอชลิต และร้านความงามไร้ขีดจำกัดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยความสำเร็จที่ได้รับ อรัญญาเริ่มคิดถึงการขยายธุรกิจ เธอเริ่มวางแผนที่จะเปิดสาขาใหม่ในย่านที่มีศักยภาพสูง เพื่อให้บริการกับลูกค้า ที่ต้องการความงามและโชคลาภ ธุรกิจของอรัญญากำลังเติบโตและขยายตัวอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่ธุรกิจของอรัญญาเติบโตขึ้น เธอได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและครอบครัวอย่างมากมาย นัทและพรคอยให้กำลังใจ และช่วยเหลือในการวางแผนธุรกิจ ครอบครัวของอรัญญาก็ภูมิใจในความสำเร็จของเธอ และพร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกๆด้าน หลังจากที่อรัญญาได้เสริมจมูกและเห็นความเปลี่ยนแปลง เธอมีโอกาสได้พบปะกับกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนในการนัดรวมกลุ่มครั้งแรกในรอบหลายปี เพื่อนๆต่างตื่นเต้นที่จะได้เจอกันอีกครั้ง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือการเปลี่ยนแปลงของอรัญญา เพื่อนๆทุกคนต่างทึ่งกับความงามที่เพิ่มขึ้นของอรัญญา บางคนถึงกับถามว่าทำไมเธอดูสวยและมีเสน่ห์มากขึ้นขนาดนี้ ในระหว่างการสนทนาอรัญญาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงการเสริมจมูก และผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอ ตอนแรกฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ขนาดนี้ แต่หลังจากทำแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยเท่านั้นนะ มันยังเสริมโหงวเฮ้งและพลังบวกให้กับชีวิตฉันอีกด้วย เพื่อนๆต่างสนใจและถามคำถามเกี่ยวกับขั้นตอนการทำศัลยกรรมและผลลัพธ์ที่ได้ แม้ว่าการพบปะครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความอบอุ่น แต่ก็มีบางคนในกลุ่มที่รู้สึกอิจฉาในความสำเร็จ และความเปลี่ยนแปลงของอรัญญา คนที่เคยเป็นคู่แข่งกับอรัญญาตั้งแต่สมัยเรียนเริ่มแสดงท่าทีไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าอรัญญาประสบความสำเร็จและดูดีขึ้น พวกเขารู้สึกว่าชีวิตของตัวเองยังคงอยู่ในจุดเดิม ในขณะที่อรัญญานั่งสนทนากับเพื่อนสนิทกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการศัลยกรรมที่ผิดพลาด และผลกระทบที่ไม่คาดคิดจากการทำศัลยกรรม เพื่อนบางคนได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนรู้จักที่เคยเสริมจมูก แต่กลับประสบปัญหาภายหลัง เช่นจมูกเริ่มเสียรูปหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดซ้ำหลายครั้ง เธอรู้ไหมว่าบางคนเสริมจมูกแล้วมีปัญหาใหญ่เลยนะ หนึ่งในเพื่อนเล่า ฉันเคยได้ยินว่าถ้าเลือกหมอไม่ดีหรือทำศัลยกรรมซ้ำๆมันอาจจะทำให้จมูกทะลุหรือเกิดปัญหาอื่นๆตามมา ทุกคนสนุกมากที่ได้พบกันในครั้งนี้ หลังจากอรัญญากำลังขับรถกลับบ้านนันทนาเพื่อนสนิทของเธอได้ขอติดรถไปด้วย เธออยากคุยเรื่องธุรกิจกับอรัญญา พอกลับมาถึงบ้านของอรัญญา พวกเขาทั้งสองคุยเรื่องธุรกิจเสร็จ นันทนากลับเริ่มแสดงท่าทางแปลกๆเกี่ยวกับจมูกของอรัญญา และได้บอกว่าจมูกของเธอดูเหมือนจะดูแดงนิดๆและใสๆนะ คำพูดนี้ทำให้อรัญญาเริ่มคิดหนักและกังวลเป็นอย่างมากแม้เธอจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้จากการเสริมจมูก แต่ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ อรัญญาพยายามหลีกเลี่ยงความคิดที่ว่าจมูกของเธออาจเกิดปัญหา แต่ความสงสัยกลับยิ่งทำให้เธอกังวลมากขึ้น ทุกครั้งที่เธอส่องกระจก เธอเริ่มตรวจสอบจมูกของเธออย่างละเอียด แม้แต่รอยเล็กๆหรือความผิดปกติเล็กน้อยก็ดูเหมือนจะทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจมูกของฉันเกิดปัญหาจริงๆ ฉันควรทำอย่างไรถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อน ความกลัวนี้ทำให้อรัญญารู้สึกไม่สบายใจ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ไม่ต้องการที่จะเสียสิ่งที่เธอมีอยู่ แม้จะมีความกลัวและความสงสัย แต่อรัญญาตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดู เธอเริ่มค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลจมูกหลังการศัลยกรรม และหาวิธีการป้องกันภาวะแทรกซ้อน เธอตัดสินใจที่จะบอกเรื่องที่เธอกังวลให้กับนันทนาฟัง นันทนาเลยให้เธอไปปรึกษากับหมอชลิตก่อน นันทนาเริ่มวางแผนที่จะทำลายความสำเร็จของอรัญญา เธอแอบติดต่อกับหมอชลิต และเสนอเงินจำนวนมากให้เขาทำการผ่าตัดที่ไม่ปลอดภัยให้กับอรัญญา โดยที่อรัญญาไม่รู้ตัวหมอชลิตที่ถูกความโลภครอบงำยอมรับข้อเสนอของนันทนา นันทนาเป็นเพื่อนที่อรัญญาไว้ใจมาตลอด แต่ความจริงแล้วนันทนาเองก็มีความอิจฉาในตัวอรัญญามาตั้งแต่สมัยเรียน นันทนารู้สึกอิจฉาที่อรัญญาสวยและเรียนเก่ง และคนที่เธอชอบก็มักจะสนใจอรัญญามากกว่า เมื่ออรัญญาพบหมอชลิต เธอเปิดเผยความกังวลของเธออย่างตรงไปตรงมา หมอคะฉันรู้สึกกังวลเกี่ยวกับจมูกของฉัน ฉันกลัวว่าจะเกิดปัญหาในอนาคต ฉันควรทำอย่างไรดีคะ หมอชลิตตอบอย่างใจเย็น คุณอรัญญาไม่ต้องกังวลครับการทำศัลยกรรมของคุณผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ เราสามารถตรวจสอบและปรับแต่งเพิ่มเติมได้ แต่ขอให้คุณมั่นใจว่าเราจะทำให้ดีที่สุด การเริ่มต้นกระบวนการศัลยกรรมเสริมครั้งที่สอง แม้จะรู้สึกกังวล แต่อรัญญาก็ตัดสินใจที่จะเสริมจมูกอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ เธอเลือกที่จะเสี่ยงในครั้งนี้เพราะเชื่อมั่นว่าหมอชลิตจะทำให้ทุกอย่างออกมาดี และเธอหวังว่าการเสริมครั้งนี้จะทำให้จมูกของเธอดูดีขึ้นและเสริมโหงวเฮ้งให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ในวันผ่าตัดอรัญญารู้สึกกังวลแต่ก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เธอรู้ว่านี่เป็นการเสี่ยงที่สำคัญแต่เธอก็เชื่อมั่นว่าผลลัพธ์จะเป็นไปในทางที่ดี หลังจากการผ่าตัดเสริมจมูกครั้งที่สองผ่านไป อรัญญารู้สึกพอใจในระยะแรกทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเล็กๆที่เกิดขึ้นกับจมูกของเธอ อาการอักเสบและเจ็บปวดเริ่มปรากฏขึ้น จมูกของเธอเริ่มทะลุและเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง ทำให้อรัญญาต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่เธอเคยกลัวมากที่สุด ในที่สุดการเสี่ยงครั้งนี้นำมาซึ่งปัญหาที่ใหญ่หลวง และอรัญญาต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบที่ไม่คาดคิดจากการตัดสินใจของเธอ เมื่อนันทนามาหา แล้วได้บอกความจริงไป อรัญญารู้ความจริงแล้ว เธอรู้สึกทั้งโกรธและเสียใจนันทนาที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกลับเป็นคนที่ทำลายชีวิตของเธอ อรัญญาตัดสินใจเผชิญหน้ากับนันทนาและถามว่า ทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับฉันนัทเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ นันทนากล่าวว่าฉันอิจฉาเธอมาตลอด เธอทั้งสวยและเก่งทุกคนที่ฉันชอบก็ชอบเธอมากกว่า ฉันไม่สามารถทนเห็นเธอมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ คำพูดของนันทนาทำให้อรัญญารู้สึกทั้งโกรธและเสียใจอย่างยิ่ง แม้จะเจอกับความยากลำบากแต่อรัญญาไม่ยอมแพ้ เธอตัดสินใจที่จะต่อสู้กับปัญหาและหาวิธีการรักษาจมูกของเธอให้กลับมาเป็นปกติอรัญญาเริ่มค้นหาหมอที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาภาวะแทรกซ้อนจากการเสริมจมูก และได้รับการรักษาที่ถูกต้องหลังจากนั้นเธอเลยไม่เสริมจมูกอีกเลยและกลับมาทำธุรกิจของเธอต่อ เธอเชื่อว่าถ้าเธอขยันและเรียนรู้การตลาดดีๆ ธุรกิจของเธอก็ก้าวหน้าด้วยตัวของเธอเอง